วิจัยเผย พ่อมีบทบาทสำคัญเสริม IQ ลูก ใครว่าหน้าที่เล่นกับลูกของพ่อเป็นเรื่องเล็กๆ ความจริงแล้วนี่คือพลังมหาศาลที่คุณคาดไม่ถึงงานวิจัยล่าสุดเผยว่า การเล่นของคุณพ่อไม่ใช่แค่ความสนุก แต่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการเสริมสร้างพัฒนาการด้านสติปัญญาและทักษะทางสังคมของลูกๆ จากการวิจัยชิ้นสำคัญ พบว่าคุณพ่อที่ใช้เวลาเล่นกับลูกอย่างสม่ำเสมอตั้งแต่ช่วงแรกเกิด จะส่งผลดีต่อพัฒนาการด้านสมองของเด็กอย่างชัดเจน โดยเฉพาะการเล่นที่เน้นการโต้ตอบมีการใช้ภาษาสื่อสาร หรือการเล่นที่กระตุ้นให้เด็กคิดและแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า เช่น การเล่นต่อบล็อก การซ่อนหาที่ต้องใช้ความคิด หรือการเล่นบทบาทสมมุติที่พ่อชวนลูกพูดคุยและจินตนาการ บทบาทของคุณพ่อนั้นแตกต่างจากการเลี้ยงดูของคุณแม่ในหลายมิติ การเล่นของคุณพ่อมักจะมีความหลากหลายและท้าทายกว่า อาจมีการเล่นที่ผาดโผนกระตุ้นให้ลูกได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ และฝึกทักษะการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะกระตุ้นการทำงานของสมอง ส่วนที่เกี่ยวข้องกับตรรกะการวางแผน และการตัดสินใจนำไปสู่พัฒนาการด้านสติปัญญาที่ดีขึ้น นอกจากนี้การเล่นของคุณพ่อยังช่วยเสริมสร้างทักษะทางสังคมและอารมณ์ของลูกด้วย เพราะเป็นการเปิดโอกาสให้ลูกได้เรียนรู้การสื่อสารแบบสองทาง การเข้าใจกติกาการรับมือกับความผิดหวังเล็กๆน้อยๆ และการสร้างความผูกพันที่แน่นแฟ้นกับพ่อ ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการเข้าสังคมในอนาคต ดังนั้นคุณพ่อทั้งหลายอย่ามองข้าม พลังแห่งการเล่นนี้เด็ดขาดแค่ใช้เวลาเล่นกับลูกอย่างมีคุณภาพ ก็เหมือนคุณกำลังมอบของขวัญอันล้ำค่าที่จะติดตัวลูกไปตลอดชีวิต ทั้งเรื่องสมองและทักษะการใช้ชีวิต